สวัสดีครับ นี่ผมพามาเที่ยวสถานีรถไฟบ้านพลูตาหลวงนะครับ อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ ดูทิวทัศน์ครับบรรยากาศอยู่ในสถานีจอด ตั้งอยู่ในภูเขาเลยนะครับ ชีจันทร์นะครับ อากาศเย็นสบายเลยนะครับวันนี้ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นตู้มตยเก่านะครับ ซากมตยเก่าแล้วก็ตู้ โดยสาร ซากรถไฟเก่าเหมือนกันนะครับจอด ทิ้งไว้นะครับ รถปรับอากาศน่าจะเป็นของ จากญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับบรรยากาศที่สถานีนะครับ อาจจะตั้งอยู่ใน ภูเขานะครับ เวลาจะเดินทางไปเที่ยว ก็ต้องนั่งรถ โดยสารไปนะครับรถ3 ล้อหรือไม่ก็ เรียก แท็กซี่มานะครับ นี่เป็น รถ นำเที่ยวที่ขบวนที่997นะครับจอดรอทำขบวนกลับกรุงเทพอยู่นะครับ มาถึงก่อน ขบวนที่283ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ อันนี้ก็เลี้ยวขบวนที่283นะครับ อันนี้ก็กลับขบวนไว้แล้วเป็นขบวนที่284นะครับ เดี๋ยวก็จะกลับกรุงเทพในเวลา 13:35 น.นะครับ สถานีรถไฟบ้านพลูตาหลวงนะครับนี่ครับ วันนี้อากาศเย็นสบายมากเลยนะครับลมแรง ออกต่างจังหวัดทีไรนี่ โชคดีตลอดนะครับลมเย็นสบาย นี่นะครับ ริ้วขบวนที่283นะครับ แต่ตอนนี้ได้กลับรถจักรแล้วนะครับเป็น284นะครับ เดี๋ยวพาไปชมภายในสถานี ตัวสถานีบ้าน พลูตาหลวงกันหน่อยนะครับ ถ่ายยาวๆครับไม่ต้องตัดต่อครับ อันนี้มากับน้องอิงนะครับ เดี๋ยวถ่ายเสร็จก็จะไปหาอะไร รับประทานหน่อยครับ ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ทานอะไรเลย นี่นะครับริ้วขบวน284นะครับ นี่นะครับภายในตัวสถานีนะครับ นี่เป็นห้องน้ำนะครับ นี่เป็นห้องจำหน่ายตั๋วนะครับ ห้องจำหน่ายตั๋ว มีรถไฟเข้าออก4ขบวนนะครับ เที่ยวมา2ขบวนเที่ยวกลับ2ขบวนนะครับ นี่เป็นด้านหน้าของสถานีนะครับ หน้าสถานีรถไฟนะครับ พลูตาหลวง มันจะเป็นป่าอย่างนี้นะครับ ถาม รถนำเที่ยวแล้วบอกว่า ถ้าจะไปหาดนางรำก็ประมาณ19กิโลนะครับนี่ครับป้ายสถานีรถไฟบ้านพลูตาหลวงนะครับ เงียบสงบดีนะครับ
ธรรมดาก็ต้องเป็นโค้งฝั่งสวรรค์ที่ถึงบ้าน
ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ